วันนี้ได้มางานศพ กงกงของของอันซีนนะคะ กงกงได้ท่านได้จากไปแล้ว เพิ่งมาถึงค่ะ เนี่ยดูว่าพระจัดงานอย่างสวยเลย
ผ่านเต้
มีพระมาจัดผ้าให้อย่างสวยเลยค่ะ
ดู โอ้ดิพาน
พระจัดผ้าก่อน
พานมาแล้ว
งานศพกงกงค่ะ กงกง ของอันซีนนะคะ พ่อตาของอันอาอิฟค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวยค่ะ พระจัดผ้าอย่างสวยเลยค่ะ ฝีมือมากเลยค่ะ
หนึ่ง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 
เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> นี่ก็จัด โต๊ะเก้าอี้เตรียมพร้อมรอรับแขกท่านเสียเมื่อเมื่อคืนประมาณตีสี่ค่ะ งานงานศพที่ ที่แยกกระเทียมนะคะ เอา อันนี้โต๊ะรับประทานอาหารค่ะ จัดเรียบร้อยมากเลยค่ะ มาดูแม่ครัวค่ะ
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เออแม่ครัวได้ไรเยอะแยะเลย
แม่ครัวได้กับข้าวจ้า
กับข้าวเรียบร้อยมากเลยแม่ครัวอยู่ที่ไหนคะแม่ครัว
วันนี้มี ต้มยำไก่ แม่ครัวอยู่หัวแรดค่ะ
นี่
หัวแรดตำบลทมอ
มาเป็นชุดเป็นทีมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อำเภอปรา
หัวแรดบ้านอะไรนะ บ้าน
บ้านหัวแรด
บ้านหัวแรด
ตำบลทมอ
ทมจังหวัดสุรินทร์บ่
อำเภอปราสาทค่ะ
โอ้อำเภอปราสาท มาไกลชุดชุด กี่คนคะชุดใหญ่
ชุดอันนี้ไม่ใหญ่
<laughs> ไม่ใหญ่นี่
แบ่งพอดีเพราะที่บ้านพี่ชายเสียด้วยเลยแบ่งที่บ้าน
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปเผาพี่เลย
อืม
ចាតែខ្ញុំ
พอดีแม่มาจากประโคนชัย
อ๋อ
มาไกลเหมือนกัน
ទៅ យក ដាក់ឲ្យ រ៉ា
เออจ้ามาไกล
ដាក់ឲ្យរ៉ាខ្ញុំមកនៅប្រចាំវះល្ងាចនៅនេះ នេះខ្ញុំមករស់ ហូបបាទ ចាំបាច់ទេ
แม่สวัสดีค่ะ
ก็น้าเขาบอกว่าไปเอากับข้าวมาห้าชุด
នោះភងគេត្រោះប
ตรอกกิทาไตร
ទៅ ទេពួកខ្ញុំនៅប្រចាំនៅនេះអេខ្ញុំបាក់យូរទេ
แม่สวัสดีค่ะ อ๋อโมปิตลุงจ้า <laughs> โมปิตลุง โมปิตลุงโมปิตลุง โมปิตลุงแจ็คแม่สวัสดีค่ะ มาดูแม่ครัว แม่ครัวสวัสดีค่ะ ทำอะไรนอน้ำพริก
น้ำพริกค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ครัวน่าจะแจ็คแม่เนาะ
จ้ะ
แจ็คแม่แต่ตะเนียเนาะ
จ้าทำไมอะไรจ้ะ
ยมโมปิตลุงยม
อ๋อ มาเป็นลุง
ตะลองแม่น้องนี่เหรอ
อ๋อ
เออแม่ครัว สถานที่เกิดในสลาเกียเนาะ
จ้ะ
ทำงานคล่องมือสบายไม่แออัด อยู่ไม่ถึงตะลุงหรอกอยู่ตำบลไผ่ โน อยู่หนองยางตำบลไผ่สาร ไม่ไม่ถึงประโคนชัยหรอกแต่เวลาเราไปตลาดไปเราก็ไปประโคนชัย จ้ะ นี่กินมาโมมาชุดนี่ลาจ้ะเนาะ สนำเตือน อยู่ตำบลไผ่สาร จ้ะ แพงไหมคะชุดดึง มาชุดกี่เท่าไหร่อะ
ต้องถามพี่น้องเขาเป็นคนรับ
อ๋อ สอบถามหน่อย
มันดาวตะลุงเต้น้องบังนะ
จ้ะมันดอยเตห่างประโคนชัยประมาณ สิบสิบสี่กิโล อันนี้อันนี้กี่เมามันจะมาชุดหลาน
น่ามาชุดเนี่ยนับเป็นวันจ้ะ
อ๋อเป็นวันนี้
จ้ะ
วันละ
มันได้เจ็ดพัน
อ๋อ ประมาณไงก็แล้วแต่เนาะ
จ้ะแล้วแต่
อ๋อล้างจานล้างอะไรหมดเลย
จามเสร็จสับเรียบร้อยหุงข้าว
อ๋อกี่คนคะนี่
ก็ไม้เจ้าน้องปีเนี่ยเหรอไว้ประมาณเจ็ดแปดคนอ่ะจ้ะ
เจ็ดแปดคน
จ้ะเสิร์ฟด้วย
เสิร์ฟด้วย
ค่ะ
โอ้ดีเนาะ
ค่ะเสิร์ฟด้วยล้างจานหุงข้าวทุกอย่าง
ทำได้หมด
ทำได้หมด
ผักเผือกอะไรก็ชาวบ้านไม่ต้องช่วย
จ้ะ ไม่ต้องจ้ะ
นี่โอ้ดีเนาะ
จ้ะ ไม่ต้องช่วยแต่ว่าเขาอยากช่วยก็ได้ค่ะ
ถ้าเขาอยากมาช่วยก็มาได้ ใช่
ค่ะอัธยาศัยดี
เราเหมา เราเหมาอย่างนี้แหละดี ถ้าถ้าแถวแถวบ้านนะเขาช่วยดีดีเขาชอบมาช่วยหั่นผักหั่นอะไร
จ้า จ้าได้ช่วยได้จ้ะ
อืม แล้วแต่เนาะ
ก็แล้วแต่จ้ะ
แต่ไม่มีค่าตอบแทนนะ
แล้ว
<laughs> เนาะ
จ้าแล้วแต่จิตใจเราเนาะ
แล้วแต่เขาอยากช่วยเขาว่างงานเนาะ
จ้ะจ้ะ
ปันก่อนก็มาเยี่ยมท่านอยู่
จ้ะ
อันนี้มาตั้งแต่ตอนไหนเมื่อเช้าใช่ไหม
มาจ้ามาไปปรึกจ้ะ
อ๋อจ้ะ
มาไปปรึก โนก็โทรตัวอ่ะทำใบปรำเฮ้ย
อืมเจ้าเจ้าแล้วแล้วพวกผักพวกอะไรเจ้าภาพซื้อเอง
นี่ก็โทรไปปรับ ผักพวก จ้ะเจ้าภาพแกแล้วแต่เจ้าภาพจะสะดวกว่าแกซื้อเอง
เรา หรือจะให้เราไปซื้อได้อืม
หรืออะไรก็ได้จ้ะจ้ะเราซื้อให้ก็ได้จ้ะ
อ๋อ
อ่าไว้ใจได้
ใช่ เราก็ทำงานซื่อตรงด้วยกันเนาะ
ถึงใจเราใจเราจ้ะซื้อตรงด้วยกันค่ะ
อย่างนี้แหละเราอยู่ได้ยาว
จ้ะ เราก็ ไม่ได้นี่หรอก
เราก็ได้ทั้งบุญได้ทั้ง
วันนี้ จ้ะได้ทั้งบุญ
งานได้ทั้งเงินจะเป็นอะไร
หก
จ้าชอบบนตี
เดี๋ยวมือทำอะไรจะทำยัง
เบื้องหลังการถ่ายทำ ถ่ายทำคนสวยก่อน คนสวยกำลังทำงาน
ของจึงวงออเดอร์
มางานศพกงกงนะคะ กงกงท่านได้จากไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้มางานศพกงกงค่ะที่ที่แยกกระเทียมค่ะ ที่แยกกระเทียม ท่านได้จากเราไปแล้วพ่อพ่อตาของลูกสาวค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ